สวัสดีจ้า อันนี้หนูก็จะทำคลิปสั้นๆเนาะ หนูซื้อตะไคร้มาเมื่อนั้นแม่นบ่ล่ะสาม สามต้นเนาะ หนูก็มาตัดเป็นเฉลียงอย่างนี้ แล้วก็ จะเอาไม้จิ้มฟัน เสียบ เสียบ เสียบก้นตูดลงไป จั่งซี้เด้อจ้ะ คิดฮอดเมืองไทยเนาะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็สิ ปลูก หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ อันใดมันบ่ดีเนี่ย อันนี้นะ เราก็ ตัดออกไปได้นะ บ่เป็นหยังเพราะมันจะเกิดขึ้นมาคือเก่า เกิดใหม่ อยู่ไสล่ะ อีกอันหนึ่งใหม่ก็เลย ตาก็มองบ่เห็นแล้ว อื้อ อันนี้ตอนกลางคืนเด้อจ้ะ <laughs> นี่เนาะจ้ะ หนูก็เสียบไปสามชิ้นจั่งซี้เนาะ เนี่ย เห็นบ่มันจะเป็นขาจั่งซี้ แล้วเราก็จุ่มไปในน้ำจั่งซี้ หาขวดแก้วก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าขวดพลาสติกมันจะบ่ค่อย work เท่าใด หนูลองเฮ็ดแต่เป็นขวดแต่พลาสติกหรือว่าแก้วพลาสติก มันจะ บ่ขึ้นมาดีเท่าไอ้ขวดแก้ว เอ่อ แล้วรากมันก็จะขึ้นมาจั่งซี้ แต่เราจะเอาแอมพักไว้อยู่ตรงที่ร่มเนาะจ้ะ บ่ให้ถูกแสงแดด เอ่อ ตรงร่มๆเย็นๆประมาณจั่งซี้นะ แต่ก็บ่ค่อยเย็นหลายปานใด แบบ เอาแบบพอดีพอดีแล้วก็ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ได้อยู่มั้งหนูคิดว่านะ เอ่อ ตอนนั้นหนูทำเอ่อต้นนี้แม่นบ่จ้ะ ขึ้นมาแล้วก็รากออกออกมาสวยงามมาก แล้วเราก็มาจั่งมาปลูกใส่ในกระถางดินนะจ๊ะ อันนี้คือหนูทำไว้ตอน ตอนไหนตอน เอ่อ สามสี่เดือนก็เป็นคือประมาณนี้ล่ะ แล้วหนูก็มา ทำไว้ นี่เขาก็เกิดมาใหม่นี่จ้ะ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ย มันอาจจะมองบ่ค่อยเห็นเนาะ เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ สีเขียวงาม เนี่ย ต้องเห็นจั่งซี้ ต้นมันดูจ้ะ ยาวซะว่าซั่น ยาวคักยาวแน่ เดี๋ยวหนูจะตัดตรงนี้มันออก แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินได้ นี่ก็เป็นต้นตะไคร้เด้อจ้ะ ที่ มักทำมักเฮ็ด หาแนวเฮ็ดสร้างสรรค์ในบ้านเจ้าของซี้เนาะ อันนี้ก็คือต้นหอม ที่หนูซื้อมาแม่นบ่จ้ะ <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะแอมโอ้ยเสียงแหบยังเป็นอ่าภูมิแพ้อยู่แอมแล้วหนูก็ตัดแล้วหนูก็มาชำใส่น้ำหลังจากนั้นนี่เห็นบ่ก็จะขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่แต่เราอยากเอาไปปลูกในดินก็ได้เด้อจ้ะแต่อันนี้หนูจะไว้เอ่อใส่เฮ็ดกับข้าวอิหยังซี้เนาะมันก็จะขึ้นมาอีกรอบนี่เห็นบ่จ๊ะนี่หนูก็ใส่อันนี้หนูตัดเมื่อวานก่อนนี่รากไม้ขาวๆน้อยๆนี่ก็ขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่จ๊ะก็ขึ้นมาใหม่เนี่ยเพราะว่าเราบ่จำเป็นต้องเอาไปทิ้งเพราะว่าผักอยู่เมืองนอกมันแพงจ้ะมันบ่คือเมืองไทยถึงอยู่เมืองไทยเราก็บ่สมควรทิ้งถ้าเรารู้จักวิธีเฮ็ดแม่นบ่ล่ะจ้ะนี่ก็เป็นวิธีน้อยๆที่หนูทำเอ่อนะจ๊ะหนูก็บ่มีหยังหลายมันก็มีอันนี้แหละแล้วก็นี่ก็เป็นต้นอีกต้นหนึ่งหนูก็บ่รู้ว่าชื่อว่าต้นอิหยังพี่น้องตอนนั้นน่ะต้นนี้มันมีรากแม่นบ่ล่ะหนูได้รากจากรากรากต้นอันนี้แม่นบ่ล่ะจากเพื่อนหนูเออแล้วทีนี้หนูก็เอามาชำใส่น้ำจั่งซี้จนรากมันป่งมันป่งมันป่งอันนี้หนูโอ้ยเลี้ยงมาจะปีปีปีหนึ่งครบแล้วมันขึ้นขึ้นขึ้นมายิ่งหน้าร้อนนะจ๊ะยิ่งขึ้นยิ่งโตยิ่งยาวเนี่ยหนูบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าต้นหยังแหมพี่น้องดูต้นจั่งซี้น่ะแหมเพราะว่าหน้าร้อนนี่ใบเขาจะสีสวยตอนนี้เขาก็ยังสีสวยเห็นบ่จ๊ะแต่มันจะออกเข้มนิดนึงถ้าหน้าร้อนนี่จะออกแบบบางๆสวยๆงามๆต้นนี้นี่ก็เป็นต้นต้นดอกไม้เนาะเอ่อนี่หนูก็มีต้นมะนาวอยู่นี่ก็เป็นต้นมะนาวหนูก็ปลูกมะนาวจากเฮ้เฮ้ลูกมาอีกแล้วนางลีนะเอ่อจากเมล็ดเอ่อเอ่อบ่แม่นเมล็ดจากเม็ดเม็ดมะนาวหนูก็แกะแกะเม็ดออกเอ่อปล่อยให้มันแห้งแล้วหนูก็เอามาใส่ในดินนี่ก็ประมาณจากหน้าร้อนนะจ๊ะตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วเท่าใดประมาณสี่สี่ห้าเดือนแล้วเนาะนี่เพิ่นก็ปงสินี่เห็นบ่นี่กำลังออกมาใบใหม่นี่จะเป็นต้นมะนาวจ้ะนี่เขาก็ยังบ่เอ่อเขาเรียกหยังก็ยังบ่ บ่บ่เหี่ยวบ่แห้งอะเนาะบ้านเฮาเอิ้นเห็นบ่จ้ะนี่เพิ่นจะออกดอกมาใหม่ หอมหอมกลิ่นบักนาวพี่น้อง แต่นี่หนูภูมิใจหยังคือนี่คือตะไคร้เห็นบ่ล่ะอันนี้มาจากเมืองไทย
Ooh.
เอ่อตะไคร้นี่มาจากเมืองไทยเนาะ ursprung från
Mama.
ไทยแลนด์เนาะและนี่ก็คือกันเออแต่เขาเอานำเข้ามาเฮาภูมิใจที่ว่าเออเฮายังมีเอ่อผักกันที่มาจากเมืองไทยโดยตรงจั่งซี้นะเอ่อที่เขานำเข้าเฮาก็ปลูกไปเพราะว่าเอ่อหนูก็คิดฮอดเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะนั่นมาส่งจูบให้พี่น้องท่านผู้ชมแล้วโอ้ยล่ะ อยากเข้านำทุกคลิปพี่น้อง
Ooh.
เอ้ามันบ่แม่นแนวกินเด้นั่นน่ะโอ้ยเนาะอ๋อ Men det växter här ลูก det växter เอ่อตะไคร้ Kan du säga ตะไคร้
Kai.
อืมต้นหอม
Kai.
ต้นหอม หอม หอม
How?
อืมตะไคร้
K.
อืมลีน่า
Nina.
อืมสวัสดีค่ะ
Go.
ว่ายังอีหลาว่ายังสาธุยังสาธุให้ท่านผู้ชมเพิ่งเบิ่งนะสาธุ
Toto.
อืมอีหลาส่งจุบยัง puss puss ปวน puss ยัง puss ส่งจุบได้โอ้ยส่งจุบท่านผู้ชม puss ได้
Tata Mama.
อ๋อ
Shoo.
โอ้อ่ะอีหลาใส่มะนาว
Ooh. Go.
อืมอืมอ่าบักนาว
No.
บักนาว
So.
ต้นบักนาวอ่ะ
There.
อืมต้นบักนาว
There.
อ๋ออันนี้ต้นตะไคร้
K.
เออต้นตะไคร้
Button.
อันนี้ต้นหอม
Go.
ต้นหอม
Go.
ต้นหอมนี่เห็นบ่อยู่ในอันแก้ว
Go.
อืมแม่ไว้เฮ็ดกับข้าวลูก
There.
อ๋ออีหลากินกับเผ็ดปากอีหลาแล้ว
Yeah.
เดี๋ยวมามากิน
Tata Mama.
อันนี้ต้นตะไคร้
K.
ไคร้ต้นตะไคร้
Tata Mama.
เอามามา titta
Ten. Ten.
Titta แปลว่าดูแล้วจ้ะภาษาสวีเดน
There.
นั่นอย่าไปเทออกอีก
So.
โอ้ยเนาะ
Tata Mama.
เดี๋ยวมามา titta <laughs> โอ้ยหลาก็ได้อีหลาสิ say สวัสดีบ๊ายบายยังลูก
Bye.
อืม We see us see you
See you.
อืม see you next time
Bye.
Bye บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
Ooh.